วันนี้ครูมีเพื่อนใหม่มาแนะนำให้รู้จักด้วย
สวัสดี ฉันชื่อมะนาว
ฉันพริกไทย
ฉันใบปอ
เราแนะนำตัวให้เพื่อนใหม่รู้จักหน่อยสิ เริ่มจาก
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ หนูรู้จักชื่อเพื่อนเขาไปหมดแล้ว จากคลิปดังในโซเชียล
คนนี้สไปซ์คนนี้ชื่อโซดา
คนนี้ชมพู่ คนนี้น้ำตาล มีน้องชื่อน้ำทิพย์อ่ะ แล้วน้องหายไปไหนแล้วอ่ะ
นี่ไม่ต้องทำหน้างงไหมคลิปคนดูเป็นแสนใครจะไม่รู้จักล่ะ
เราดูคลิปของพวกมะนาวพริกไทยใบปออยู่อะ
เฮ้ย เป็นไงอะสนุกปะ โห มีแต่คลิปแกล้งคนแรงๆทั้งนั้นเลยอะ
ก็ใช่ดิ บางอันน่ะ ฉันดูแล้วก็ยังกลัวคนโดนแกล้งหัวใจวายตายเลย
คนไหนแม่เด็กที่ชื่อน้ำตาลคะ
เราเคยรู้จักกันมาก่อนเหรอคะ
แกแกดูดิ สงสัยจะมีเรื่องแล้ว
มาวันแรกก็ได้คลิปดี
เสียงใครกรี๊ดอะ
เฮ้ย มีเรื่องแน่เลยอะไปดูเร็ว
คุณครูคะ มีคนแกล้งหลอกผีแม่ค่ะ ทุกคนมีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าคะ
แม่คะ แม่หายไปไหนมาคะ
เนี่ย เรื่องมันก็เป็นแบบนี้
นายแน่ใจนะว่าได้ยินมาไม่ผิดอะ
จะผิดได้ไงแล้วสองคนสองหู
ถือว่ากล้ามากเลยนะที่ทำกับผู้ใหญ่แบบเนี้ย เพื่อที่จะเรียกยอดวิวเนี่ย แถมยังมาโยนความผิดให้แม่เราอีก
แล้วแม่เธอว่าไงบ้างอะ
แม่เราบอกเดี๋ยวเสร็จงานจะรีบตามมา เฮ้ยจริงๆเลยอ่ะคนเรา ฉันโมโหจริงๆนะเนี่ย
ความอยากดังมันก็ไม่เข้าใครออกใครหรอก ทำอะไรก็ได้แหละ อยากให้ช่องตัวเองมีกระแสอะ
นี่ดีนะที่พวกนั้นอะยังไม่ปล่อยคลิป ไม่งั้นอะแม่ฉันเสียหายมากแน่
เอาไงต่อดีอะ ฉันว่าต้องไปเอามือถือพวกนั้นมาให้ได้ ในคลิปหลอกผีอะอาจจะติดหน้าคนทำมาก็ได้
ใครเขาจะให้ดูง่ายๆแล้ว
หรือไม่เราก็ต้องไปดูกล้องวงจรปิดของโรงเรียน งั้นแยกกันจัดการเลยปะ
งั้นเอาอย่างนี้ เดี๋ยวพวกฉันสี่คนน่ะจะไปดูที่ห้องวงจรปิด ส่วนนายสองคนน่ะไปหาทางเอาโทรศัพท์จากพวกนั้นให้ได้นะ
โหงานยากอะ
อย่าบ่น
ไปพวกเรารีบจัดการดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มีอะไรเหรอชมพู่
เราต้องขออนุญาตครูไม้ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปในกล้องวงจรปิดไหมอะ
จริงๆก็ควรนะ แต่ว่าตั้งแต่เธอมาถึงที่เนี่ยเธอเห็นครูบ้างหรือยังล่ะ
เออ ยังไม่เห็นเลย
เฮ้ยทุกคนรีบไปกันเถอะยิ่งรู้เร็วยิ่งจัดการได้เร็ว
เดี๋ยวเธอรู้เหรอว่ามันอยู่ตรงไหนอะ
ก็รู้สิ เพราะตอนนั้นพวกเราเคยไปดูกล้องวงจรปิดตอนเธอผลักน้ำทิพย์อะ
มีอะไรสงสัยไหมคะคุณชมพู่
ไม่มีละไปต่อไปต่อ
ฉันว่าคลิปนี้ดีนะถ้าเอามาแปะต่อคลิปด้วยนะ เลิศเลย
ไม่ดิ อันนี้ก่อน คลิปนี้มันลุ้นน่ะ ใส่ไปอันแรกเลย
นี่ทำไมยาพวกนั้นยังไม่มากันอีกนะ
เออสงสัยจะมาสายนะ
แต่วันนี้ใส่กันทุกคนเลยนะเนี่ย
จริง ขนาดครูยังมาสายเลย ฉันว่าแปลกๆ
อ้าว โดเลขอนไม้มาแล้วเหรอ มาแล้ว
นี่พวกนายพอจะรู้ไหมว่าคนอื่นเขาไปไหนกันหมดอ่ะ
ไม่รู้เลยอ่ะ เราสองคนเดินมาพร้อมกัน ตอนเดินมาก็ไม่เจอใครเลย ใช่ ไม่เจอใครเลย
ประหลาดจัง ตั้งแต่ฉันเรียนมายังไม่เคยเห็นครูไม้มาสายเลย
ปกติครูไม้มาสายเหรอ
ไม่รู้สิ
โดเลเป็นอะไรทำไมเหงื่อแตกอ่ะ
สงสัยจะร้อน
นี่แอร์ก็เปิดอยู่นะ เย็นด้วย
ไม่มีอะไร
พวกนายนี่ท่าทางแปลก
เปล่า เปล่านะ
ปิดบังอะไรพวกฉันหรือเปล่า
คือ คือแบบนี้
คือแบบไหน
คือโดเรมันอยากยืมโทรศัพท์ใครน่ะ
โทรศัพท์ฉันจะเอาไปทำอะไร
นี่เพื่อนฉันถามว่าจะเอาไปทำอะไร เฮ้ย ปล่อยนะ เอามานะ
ปล่อยนะ
ปล่อยนะ ปล่อยนะ
จะเอาไปทำอะไร
ขอดูหน่อย
ดูอะไร ไม่ดู
จะดูคลิปหลอกผี
หลอกผีอะไรไม่มี
ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย
ไม่ให้ดูเว้ย
เออ เฮ้ย
โทรศัพท์เป็นไรไหม
ตอบไม่ติดเลยอะ ช่วยด้วย
คอมเครื่องนี้แหละฉันจำได้
ลองดูกัน
ขออนุญาตนะคะคุณไม้ หนูทำเพื่อความถูกต้องไม่โกรธกันนะคะ
โห จำได้ทุกอย่างเลยเหรอเนี่ย
ความจำฉันดีอะ
เฮ้ยเฮ้ยไฟนี้ไฟนี้
เอ้า คอมดับ เอ่อปลั๊กหลวมหรือเปล่าอ่ะ ลองดูดิ เฮ้ย หน้ากากผี
ลักษณะมันเหมือนที่แม่ฉันบอกเลยอะหน้ากากผีสีแดง
เอ้าแล้วมันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะ
หรือว่า
นะ ทำอะไรกันอยู่อ่ะ รู้กันแล้วสินะพวกเธอ ใช่ไหม
ครูคะ อันนี้ของครูหรือหรือเปล่าคะ
รู้กันหมดแล้วใช่ไหม
อยู่แต่นี้นะ ไอ้ไม้ ถ้าแกทำลูกสาวฉันกลัวอย่างนี้เดียวนะฉันไล่เตะก้นแกแน่
ไอ้แนน นี่พวกเธอแกล้งอะไรกันอีกเนี่ย
หนูไม่ได้แกล้งนะคะคุณครู
จริงค่ะครู พวกนี้ต่างหากจู่ๆอยากจะมาค้นมือถือคนอื่นเอาคลิปหลอกผี หนูก็บอกอยู่มันไม่มีไม่ได้ถ่ายไว้จริง
ๆ แบบนี้ไม่ได้เรียกว่าการแกล้งนะคะครูเขาเรียกว่าการป้องกันตัว
แหมป้องกันตัวซะรุนแรงเชียว
นี่บ่นอะไรจ้าบ่นอะไร
ๆข้องใจอะไรคุยกันได้นะคะพร้อมตอบ
ฉันบอกเฉยๆอะโทษทีไม่ได้ตั้งใจ
ฉันว่าพวกเธอไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้นะฉันแค่ทะเลาะกับขอนไม้และโดเร
มันไม่เกี่ยวได้ไง
เกี่ยวไงอะสไปซ์ เรื่องมือถือเธอรู้กันหมดเลยเหรอ
เอาเอาล่ะเอาล่ะพอก่อนพอก่อนอย่าเพิ่งเพิ่มเรื่องทะเลาะกัน ตอนนี้เราไม่ควรจะหลงประเด็นนะทุกคน เรื่องที่เราควรสนใจ คือครูไม้แกล้งหลอกผีแม่สไปซ์ทำไม
ฮะครูไม้เป็นคนหลอกผี
ใช่ครูไม้เป็นคนทำไหนพวกนายบอกว่าสามคนนี้เป็นคนทำไงมั่วจริงๆ
ครูเป็นคนทำเหรอคะ
เก็บก่อนนะจ๊ะยังไม่ถ่ายไหม
ในฐานะที่แกเป็นเพื่อนสนิทฉันแกเล่าเลยแล้วกัน
ฮะเพื่อนสนิท
ฉันไม่เล่าแกเล่าเองเลย
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้คือครูกับแม่น้ำตาลน่ะเราเป็นเพื่อนสนิทกันอยู่บ้านใกล้กันเรียนโรงเรียนเดียวกันตั้งแต่อนุบาลจนถึงประถม
จริงเหรอคะแม่
จริงจ้ะลูกแต่ก่อนเนี่ยสนิทกันมากสนิทกันมากไปไหนไปกันเฮไหนเฮนั่นเพิ่งมาแยกกันตอนแม่ขึ้นมาอยู่กรุงเทพอะก็ไม่ได้ติดต่อเลย
แล้วเป็นเพื่อนกันเกี่ยวอะไรกับหลอกผีเหรอคะ
จริงไม่เห็นเกี่ยวเลยงง
คือครูไม่เคยเอะใจเลยจนครูไปได้ยินแม่น้ำตาลกรีดอยู่หน้าโรงเรียน ครูเห็นเสียงนี้ท่านี้คือครูรู้เลยว่าเป็นเพื่อนครูแน่ๆมีอยู่คนเดียว
ครูก็เลยวางแผนแกล้งหลอกผีเหรอคะ
คืออย่างนี้ทุกคนครูไม้ที่แสนดีของทุกคนเนี่ยนะจ๊ะเขาเป็นคนที่รักเพื่อนมากๆเลยจ้ะรู้ว่าแม่ขี้กลัวก็ชอบสรรหาอะไรมาแกล้งเนาะโดยเฉพาะหลอกแกล้งหน้ากากผีแเนี่ยชอบแกล้งบ่อยมากที่สุดเลยจ้ะ
ฉันอยากมั่นใจไงว่าเป็นแกจริงๆ
อย่า
โห งั้นแม่หนูก็เจ็บฟรีเลยสิคะ
ครูขอโทษจริงๆนะวันนั้นน่ะครูเห็นผู้หญิงอ่ะเดินเข้าห้องน้ำครูนึกว่าเป็นแม่น้ำตาลครูเลยหลอกผีแบบจัดเต็มเลย
ขอโทษแม่สไปหรือยังคะเนี่ย
ขอโทษแล้วสิครูเล่าเรื่องนี้ให้กับแม่สไปแล้วก็แม่น้ำตาลฟังเรียบร้อยแล้วนะ อืมและครูก็ออกค่ารักษาพยาบาลให้แม่สไปแล้วเรียบร้อยแล้วด้วย
มีหน้าล่ะ แม่ไม่เห็นบ่นอะไรเลย ทายาแล้วก็เงียบๆไป
สรุปมาเคลียร์แล้วกันนะ
แม่ยังไม่ค่อยเคลียร์ค่ะ ผ่านมาเป็นสิบปีแล้วไม่แน่ใจทำไมบางคนยังชอบทำนิสัยเหมือนเด็กเลย แกล้งเล่นเป็นเด็กๆอยู่ได้ คุยกันหน่อยได้ไหมคะครู
เฮ้ยเที่ยงแล้วพอดีไปกินข้าวกันเด็กๆ ไปเร็ว
โอ๊ย เบื่อเซ็ง
ใจเย็นๆก่อน
จะให้เย็นอะไรล่ะ ไม่มีคลิปอะไรให้ลงแล้วเนี่ย
ฉันเห็นมือถือพริกไทยพังจะเอาของตัวเองมาถ่ายแทน แต่แม่น้ำตาลดันเห็นซะก่อน
หมด หมดกัน ความหวังที่จะให้ช่องกลับมาเป็นกระแส
มันก็ไม่ได้จบขนาดนั้นปะ
จริงมะนาวใจเย็นๆก่อน
งั้นใครมีแผนอะไร ช่วยพูดให้ฉันใจเย็นหน่อย
คลิปที่พังก็ช่างมัน โชคร้ายยังมีโชคดีอยู่ รู้ไหมอะไร
ลีลาเหลือเกิน รีบพูดมาสิ
พวกนั้นยังไม่รู้ซะหน่อยว่าเราแอบถ่าย แค่คิดว่าพวกเราสัมภาษณ์ แล้วป่านเนี้ย พอเขารู้ว่าครูไม้เป็นคนทำอ่ะ เขาไม่สงสัยอะไรพวกเราแล้ว
แล้วไงอ่ะ ฉันตามไม่ทัน พูดมาชัดๆได้ไหม
ก็แปลว่าเขายังไม่ทันระวังตัวไง
แกดูดิ ทะเลาะกันง่ายอย่างกับอะไร แค่ตั้งกล้องก็พอแล้ว ที่ฉันพูดไปอ่ะ เห็นด้วยไหมล่ะ